อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ อ่า อ่า นาเอลค่ะ อันนา นาอีฟ อ่า เด็กๆคะวันนี้ครูเกตจะมาสอนในหน่วยของบ้านนะคะ เด็กๆรู้จักบ้านไหมอ่ะ บ้าน อ่า นาเอล นาเอลบอกว่ารู้จัก อันนารู้จักบ้านไหมคะ ฟาเดล ฟาเดลรู้จักบ้านไหมเอ่ย อ่า บ้านคืออะไร บ้านคือที่อยู่ อาศัยของ เราใช่ไหมคะ อ่า เราอยู่บ้านไหม เราอยู่บ้านไหมตอนนี้ นาเอลอยู่บ้านใช่ไหมคะ อันนาอยู่บ้านไหม อ่า นาอีฟ อยู่บ้านใช่ไหมคะ อินฮัมอยู่บ้านไหม อ่า และบ้านของเราเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่า บ้านของเราเนี่ยมีห้องต่างๆใช่ไหมคะ เด็กๆมีห้องไหม อ่า มีห้องต่างๆใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าห้องของเราเนี่ย บ้านของเรามีห้องอะไรบ้างเอ่ย อ่า เห็นไหม อ่า เด็กๆรู้จักห้องนอนไหม รู้จัก แล้วเรามีห้องนอนไหมคะ มี อ่า เก่งมาก อ่า บ้านเรามีห้องรับแขกไหมคะ มีไหม มีห้องรับแขกไหมนาเอล มี มี มีห้องรับแขกไหมคะ บ้านน้องนาเอลมีห้องรับแขกไหมคะ อ่า ห้องครัว บ้านเด็กๆมีห้องครัวไหมคะ นะ ฟาเดลมีห้องครัวไหม อันน่ามีห้องครัวไหม อ่ามีค่ะและต่อไป บ้านเด็กๆมีห้องน้ำไหมคะ มีห้องน้ำไหม มีไหมคะ มีค่ะ อ่า แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละห้องเนี่ยใช้งานกันยังไงบ้างถ้าเด็กๆง่วงเนี่ย เด็กๆจะต้องไปห้องไหนเอ่ย ห้องนอนเก่งมากเลยแล้ว ถ้ามีเพื่อนมาบ้านหรือว่ามีญาติพี่น้องหรือว่ามีแขกมาบ้านเนี่ยเราจะไปห้องไหนคะ ไปห้องไหนคะ ห้องรับ ห้องรับแขกใช่ไหมคะฟาเดล อ่าต่อไป ถ้าเราจะทำอาหารถ้าคุณแม่คุณแม่อยากทำอาหาร ไปห้องไหนคะ ถ้าคุณแม่ทำอาหารไปห้องไหน ฟาเดล นาเอล อันนา ฮะ ห้องไหนนะคะ ห้องครัว อ่าห้องอาหาร แล้วถ้าเราจะไปอาบน้ำล่ะลูก นาอีฟถ้าเราจะไปอาบน้ำล่ะครับ ไปห้องไหน อินฮัมเราไปห้องไหนนาเอล ห้องน้ำเก่งมากเลยค่ะ อ่าวันนี้ครูเกดมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นด้วยนะ ครูเกดมีบัตรคำมาให้ นี่ แล้วให้เด็กๆทายนะคะว่าในบัตรคำเนี่ยเราจะต้องไปห้องไหนกันบ้างได้ไหมเอ่ย ได้ไหมฟาเดล นาเอล อันนา อ่าดูรูปดีๆนะและทายให้ถูกว่าเราต้องไปห้องไหนอินฮัม นาอีฟ อ่าเริ่มกันเลยนะ อ่ารูปแรกรูปอะไรคะกาน้ำร้อน กาน้ำร้อนอยู่ห้องไหน ห้องครัวเก่งมากเลยค่ะเราต้องไปห้อง ห้องครัวใช่ไหมคะ เราต้องไปห้องครัว อ่าไปห้องครัว ต่อไปเตาแก๊สล่ะคะต้องอยู่ห้องไหนเอ่ย ห้องครัวเก่งมากเลยค่ะน้องนาเอล ต่อไปสบู่ สบู่ลาฟาเดลครับ สบู่ไปห้องไหนครับ นาเอล อินทัม ห้องน้ำเก่งมากเลยค่ะ อันน่า ไปห้องน้ำ ต่อไป หม้อหุงข้าวไปห้องไหนคะ ห้องครัว นาเอลบอกว่าไปห้องครัว หม้อหุงข้าวไว้ทำอะไรอะนาเอล หม้อหุงข้าวมีไว้ทำอะไร ฮะ อ่า ไว้หุงข้าว แล้วม้าน้องนาเอลหุงข้าวใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปกระทะ ไปห้องไหน ห้องไหนเอ่ย ห้องไหน ฟาเดล อินฮัม อันนา ห้องครัวเก่งมากเลยค่ะ นาเอล กระทะเอาไว้ทำอาหารใช่ไหมคะ นาเอล อ่า เก่งมากเลย ต่อไป แชมพูไว้ห้องไหนเอ่ย ยาสระผมไว้ห้องไหนคะ ห้องน้ำเก่งมากเลย อินทามตอบ ตอบ ตอบด้วยนะ อินทามนะ อ่า อันน่าบอกว่าห้องอาบน้ำค่ะ ต่อไป ทีวี ทีวีไปห้องไหนคะ ห้องนั่งเล่นเก่งมากเลยค่ะ น้องนาเอล เดี๋ยวใครตอบถูกเยอะที่สุด เดี๋ยวครูเกตให้รางวัลด้วยดีกว่า ต่อไป อะไรเอ่ย ยาสี ยาสีฟัน ฟาเดลไปห้องไหน อินทาม ห้องน้ำ ใครไม่มียาสีฟันบ้างอ่ะ <laughs> ต่อไปผ้าห่ม ผ้าห่มไปห้องไหนคะ ฟาเดล อัครวิน อัครวินครับ ห้องนอน เก่งมากเลยนะ เอวว่าไปห้องนอนดีกว่า บ้านใครไม่มีผ้าห่มบ้างเนี่ย มีผ้าห่มไหม ฟาเดลมีผ้าห่มไหมลูก ต่อไป อะไรคะ โซฟา บ้านน้องนาเอลมีโซฟาไหมลูก อ่า บ้านน้องนาเอลมีโซฟาสวยๆตั้งอยู่ เอาไว้ เอา เอาไว้ห้องอะไรลูก ห้องอะไรคะ ห้องรับแขก อ่า อินทามบอกว่าห้องรับแขก อ่า ต่อไปเด็กๆรู้จักไหมคะ อะไรคะเนี่ย แปรงสี อ่า แปรงสีฟัน มีไหมกันไหมคะ อ่า ไว้ห้องไหนเอ่ย ไว้ห้องน้ำ ฝ่ายเดียวบอกว่าเอาไว้ห้องน้ำ อ่า ตื่นเช้ามาเราต้องแปรง แปรงฟันใช่ไหมคะ ใครไม่แปรงฟันบ้างตื่นมาฟันไม่แปรงบ้างกินข้าวเลยมีไหม มีไหม <laughs> โอ้ไม่แปรงอ่ะมาไม่เอากินข้าวเลยดีกว่า อ่า ต่อไปโต๊ะอะไรคะ โต๊ะทำการบ้านของเด็กๆไหม อ่า น้องนาเอลมีไหมลูก โต๊ะทำการบ้านมีไหมลูก มีไหม มีใช่ไหมคะ ฟาเดลมีไหมโต๊ะทำการบ้าน โต๊ะเขียนหนังสือมีไหมลูก มีครับ อินฮัมมีโต๊ะเขียนหนังสือไหมครับ มีไหม อ่า เด็กๆเอาไว้ห้องไหนดีอ่ะ ห้อง เอาไว้ห้องไหนดีนะ ไว้ห้องไหนดีเร็วๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ห้องไหน ฮะ ห้องนั่งเล่น อ่ะ ไปห้องนั่งเล่นดีกว่า อ่ะ คาราพินบอกว่าไปห้องนั่งเล่น อ่ะ โอเคครับ อ่า อันสุดท้ายแล้ว อะไรนะ นาเอล อะไรเอ่ย ฟาเดล หมอนไว้ไหนดีอะ ไว้ห้องนอน ใครไม่มีหมอนบ้างอะ มีไหม ฟาเดลมีหมอนไหมลูก มี อินทาม นาอิฟมีหมอนไหม บ้านนาอิฟมีหมอนไหมลูก มีครับ โอ้ อยู่ด้านหลังเลย เห็นมาแต่ไกลเลยเนี่ย อ่า ไว้ห้องนอนใช่ไหมคะ นาอิฟห้องนอนใช่ไหมลูก อ่า นี่คือคำตอบที่เด็กๆตอบมา ถูกไหมนะ ถูกไหมคะ ถูกไหม เก่งมากเลยอ่ะ ตอบถูกหมดเลย ครูเกดต้องให้รางวัลทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อ่าครูเกศสรุปเลยนะคะว่า ห้องต่างๆเนี่ยมีประโยชน์ในการใช้สอย อย่างเช่นห้องนอน อ่าไว้เวลาเรานอนหลับ เวลาเราพักผ่อนใช่ไหมคะอ่า ห้องรับแขกมีไว้รับแขกที่มาเยี่ยมบ้าน ห้องครัวมีไว้ประกอบอาหารใช่ไหมคะ เวลาคุณแม่เราทำอาหารใช่ไหมคะ ห้องน้ำมีไว้ให้เราชำระร่างกายให้สะอาด ใช่ไหมคะอ่า และครูเกศก็มีใบงานด้วย อ่ามาดูใบงานดีกว่า อ่าให้เด็กๆระบายสีห้องต่างๆให้สวยงาม เห็นไหม เห็นไหมคะ อ่า นาเอลเห็นไหม นาเอลอยากระบายสีไหมลูก ฟาเดลอยากระบายสีไหม อยากใช่ไหม อ่า รู้สึกเหมือนจะเหงามากเลย หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน นาเอล หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน หากว่าเรานั้นมีความสุขปลดเปลืองทุกข์เรื่องใดทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเล่าจึงตบมือพัน อ่า เด็กๆอยากระบายสีให้สวยงามใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้อยากอยากให้ห้องของเราเนี่ย เป็นสีอะไรกันบ้าง อ่า เด็กๆรู้จักสีกันหรือยังอ่ะ นาเอลรู้จักสีกันไหม เรามารู้จักสีกันไหม อ่า เรามาท่องไปเรามาฝึกอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมอ่ะ ได้ไหมคะ ได้ไหมฟาเดล อ่านสีเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ อันนี้อ่านว่าอะไร color อ่า เก่งมากเลยนะเอล color คือสี อ่า เรามาอ่านสีพร้อมๆกันดีกว่า เราอยากให้ห้องของเราเป็นสีอะไรบ้างนะ เอาให้สวยไปเลยเนาะ red สีแดง red สีแดง น้องนาเอลอ่านได้ไหมคะ อ่า อ่านตามเลยค่ะ white สีขาว เก่งมากเลยค่ะ อ่านตามเลยนะคะ black สีดำ อ่า เก่งมากเลยอันน่า Brown สีน้ำตาล เก่งมากเลยทั้งฟาเดลทั้งนาเอล Orange สีส้ม เก่งมากเลยนะ นาอีฟ ฟาอินฮัม Yellow สีเหลือง เก่งมากเลย Pink สีชมพู อ่า สีชมพู Green สีเขียว Blue สีน้ำเงิน เก่งมากเลยค่ะ นาเอล Purple สีม่วง อ่า ใครชอบสีไหนกันบ้างเอ่ย ชอบสีม่วง นาเอลชอบสีไหนลูก สีชมพู อ่า เด็กๆคะ เด็กๆมีกระกระดาษเหลืออยู่ไหมอ่ะ มีกระดาษเหลืออยู่ไหมคะ มีไหมอ่ะ มีกระดาษเหลืออีกไหมคะ อินฮัม ฟาเดล นาเอล อันนา นาอิฟ มีกระดาษเหลืออยู่ไหม อ่า เด็กๆตัดให้เป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเลยนะคะ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมได้ไหมลูก คุณแม่ คุณแม่นะคะ ช่วยหน่อยก็ได้ ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับเป็นอะไรเอ่ย บ้านของเรานี่แหละค่ะ อ่า ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมเท่ากันนะคะ ได้ไหมคะ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันได้ไหมคะ อ่า คุณแม่ช่วยหน่อยนะคะ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นบ้านแสนสวยของเรานี่แหละค่ะ ได้ไหม ได้ไหมเอ่ย น้องนาเอล อ่า ได้สี่เหลี่ยมหรือยัง ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือยัง ได้หรือยัง นาเอลได้หรือยังเอ่ย อันนา ได้ไหมคะ อ่า ได้แล้วอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ฟาเดล ฟาเดลได้ไหมลูก อ่า พับค่ะ แบ่งครึ่งก่อน พับครึ่งนะคะ แบ่งให้เท่ากันเลย ได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาพับบ้านกัน เดี๋ยวเราจะได้มีบ้านเป็นของตัวเอง ได้ไหมคะนายเอล อินทัม นายอิฟ นายอิฟมีกระดาษเหลืออีกไหมลูก อ่า เก่งมากเลย อันน่า อันน่าในของอันน่าลูก อ่า แล้วเราก็พับค่ะ พับอีกรอบนึงให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ พับให้เป็นสี่เหลี่ยมอีกรอบนึงค่ะ ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวครูเกดจะส่งวิดีโอไปให้อีก อ่า ได้ดูอาเข้าบ้านนิดนึงได้ไหม อ่า ดูอาเข้าบ้านเราว่ายังไงเอ่ย ว่ายังไงคะ ดูอาเข้าบ้าน บิสมิลลาฮิ วะรัตวะละจนะ บิสมิลลาฮิวะละจนะ วะบิสมิลลาฮิคอรจนะ วะอาลัลลอฮิร็อบบานาตะวักกันนา ได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย อ่ะ อีกรอบนะคะน้องนายเอล ดูอาเข้าบ้าน บิสมิลลาฮิวะลัจนา